สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน คุณอยู่ในช่องของวอดอวูดดี้ดีแต่เที่ยว และช่วงนี้เป็นช่วงคุยกันแต่เรา วูดดี้ขอเสนอช่วงคุยกันแต่เรา สำหรับเพื่อนๆที่หลงเข้ามาในช่องของวอดอเราชื่อวูดดี้อยู่ที่เมืองชิคาโกสหรัฐอเมริกา คอนเทนต์ของเราก็จะเป็นแนวการใช้ชีวิตในอเมริกาท่องเที่ยวทั่วไป และถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วอดอในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ กดกันเลย สำหรับคลิปนี้เราจะมาแนะนำแอปพลิเคชันส่งเงินกลับเมืองไทยที่เราใช้มาเป็นปีแล้วนะฮะที่ชื่อว่า Sendwave ก่อนอื่นใดเลยนะฮะคลิปนี้วอดอได้รับการสนับสนุนจากบริษัท Sendwave นะฮะซึ่งเป็นบริษัทที่น่ารักมากที่วอดอได้ทำงานร่วมกันเป็นครั้งที่สองแล้วนะฮะส่วนเพื่อนๆก็สามารถที่จะสนับสนุนวูดดี้ได้นะฮะโดยดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Sendwave จากลิงก์ที่วอดอส่งไว้ให้ข้างล่างภายใต้คลิปนี้นะฮะเพื่อนๆก็สามารถที่จะช่วยให้วอดอนะฮะได้รับค่าคอมมิชชั่นเล็กๆน้อยๆจากบริษัท Sendwave นะฮะเป็นการช่วยเหลือช่องวูดดี้ดีแต่เที่ยวให้ดำเนินต่อไปด้วยนะฮะก็ต้องขอขอบคุณทั้งบริษัท Sendwave และเพื่อนๆทุกคนเลยจริงๆ Hashtag sponsoredbysendwave สำหรับแอปพลิเคชัน Sendwave นะฮะเรารู้สึกว่าเราใช้มาก็ปีกว่าแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันปลอดภัยนะฮะส่วน speed ของการส่งเงินเนี่ยเราคิดว่าเร็วอยู่นะ แล้วส่วนตัวที่เราใช้มาตลอดเนี่ยก็ ห้าถึงสิบ นาที คนที่เมืองไทยก็ได้เงินแล้วนะ แล้วเรามองว่า rate ที่เขาให้ก็เป็น rate ที่ดี แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันไม่มีค่าธรรมเนียมในการส่งเงิน เออก็เลยชอบที่จะใช้ Sendwave มากกว่านะฮะ เพราะว่ามันเร็วแล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆนะฮะ แล้วก็ที่เราชอบนะก็คือว่ามันใช้ง่ายตรงที่ว่าเราแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ใส่ข้อมูลของธนาคารผู้รับและผู้ส่ง แล้วโดยรวมแล้วเรารู้สึกว่าเออ Sendwave เนี่ยมันทำให้เราสะดวกขึ้นจริงๆนะ เราไม่ต้องถือเงินสดไปตามช็อปหรือว่าไปตามห้าง แล้วไปตามหา agent ให้ส่งเงินให้เรานะฮะ เรารู้สึกว่ามันปลอดภัยมากกว่า เพราะเราสามารถที่จะ track หรือว่าติดตามการส่งเงินของเราได้ในแต่ละครั้งนะฮะ ถ้าเราไปตาม agent อย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าเขาส่งให้เมื่อไหร่อะไรเงี้ยเงินจะถึงผู้รับไหมนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญ Sendwave เนี่ยครอบคลุมทั้ง ห้าสิบ รัฐในอเมริกาเลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าเชื่อถือระดับหนึ่งเลยนะ เพราะว่าแอปเนี้ยเขาเริ่มต้นมาตั้งแต่ปีคศ สองพันสิบสี่ แล้วนะฮะ แล้วก็มีผู้ใช้เนี่ยประมาณ แปดแสน กว่าคนเลยนะฮะ วอดอก็คิดว่าเป็นแอปพลิเคชันที่น่าเชื่อถือแอปแอปหนึ่งเลยนะทุกคน
ส่วนการส่งเงินมากสุดต่อวันคือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญต่อวัน หรือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญต่อเดือน แต่ถ้าหากเรามี ไอ ดี Social มายืนยันกับทางแอป เราสามารถทำเรื่องขอเพิ่มจำนวนการส่งต่อวันเป็น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญต่อวัน หรือ หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญต่อเดือน ส่วนถ้าหากเรามีปัญหาใดๆทางด้าน Customer Service หรือว่าการ Support หรือว่ามีคนที่จะรับฟังปัญหาข้อมูลของเรานะฮะ ก็มีการติดต่อได้เลยนะฮะ ยี่สิบสี่ เจ็ด หรือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ การดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Sendwave นะฮะเพื่อนๆเข้าไปที่ลิงก์ที่วอดอแปะไว้ให้นะคะ พอเรากดดาวน์โหลดไปนะคะ มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าให้เราดาวน์โหลด พอเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเสร็จนะฮะ มันก็จะมีหน้าให้เราไปกดสมัครนะฮะ คือ sign up แล้วกดปุ่ม sign up เลย พอเรากด sign up เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีช่องให้เราใส่ชื่อนามสกุล อีเมล address ของเรา เบอร์โทรศัพท์นะฮะ แล้วก็เราก็ตั้ง password ที่เราจำได้ที่เราคุ้นเคย กดเลือกประเทศไทยนะฮะ แล้วก็ยอมรับนะฮะเทอมของเขาไป จากนั้นเราจะได้โค้ดจาก Sendwave นะฮะ เราก็กดโค้ดนั้นไปยืนยันนะฮะ จากนั้นเราก็ใส่ข้อมูลของผู้รับที่ประเทศไทยนะฮะ ใส่ชื่อนะครับ ใส่ประเทศไทยแล้วก็เลือกธนาคารนะฮะ อันนี้ก็เป็นหน้าตัวอย่างนะฮะที่วอดอลองเลือกธนาคารในแอป Sendwave ของโทรศัพท์มือถือของวอดอนะฮะ วอดอก็มาเลือกธนาคารที่วอดอมีบัญชีอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ คือธนาคารกรุงไทย วอดอก็มาเลือกธนาคารกรุงไทยนะฮะ แล้วก็ใส่เลขบัญชีธนาคาร ต้องใส่สองรอบเพื่อที่จะยืนยันว่าเราใส่เลขบัญชีถูกต้องจริงๆ จากนั้นให้เพื่อนๆทำการกดเซฟไปเลย แล้วเขาก็จะกลับมาหน้าหลักหน้านี้นะฮะ พอเรากรอกข้อมูลของผู้รับที่ไทยเสร็จ เขาก็จะเด้งกลับมาที่หน้า Send Money เราเลือกจำนวนเงินที่จะส่งเลย จากนั้นก็ใส่เลขบัตรเดบิต ใส่วันหมดอายุ ซี วี วี card number นะฮะ แล้วก็รหัสไปรษณีย์ หลังจากนั้นเราก็กรอกข้อมูลที่อยู่ที่อเมริกา ใส่ข้อมูลให้ครบนะฮะ แล้วเราก็กด continue ไป จากนั้นทางแอปจะให้เราใส่วันเดือนปีเกิด เราก็กด finish ไปเลยนะฮะ ทางแอปจะขอให้เราโหลดหน้า ไอ ดี นะคะที่ออกโดยรัฐบาลอเมริกานะคะ ไม่ว่าจะเป็น driver license นะคะ ใบขับขี่ ไอ ดี card นะคะ ใบเขียว พาสปอร์ตอเมริกา หรือจะใช้หน้าวีซ่าจากพาสปอร์ตไทยก็ได้ จากนั้นให้เราใส่เลข Social Security สี่ ตัวหลังนะคะ เท่านั้น แล้วก็กดปุ่ม finish ไป
ทีนี้แอปพลิเคชัน Sendwave ที่วอดอใช้อยู่เป็นประจำก็เป็นแอปพลิเคชันที่ผูกบัตรเดบิตในอเมริกาไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ใส่ชื่อผู้รับที่เมืองไทย ทั้งเลขบัญชีธนาคารที่เมืองไทยอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นตัววอดอเองนะฮะ ก็เลยทำให้การส่งเงินกลับเนี่ยมันง่ายมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะฮะว่าหน้าตาของแอปเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็การส่งจะง่ายหรือยากอย่างไรนะฮะ แล้วก็ใช้เวลาเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนี่ก็เป็นรูปร่างหน้าตาของแอปพลิเคชัน Sendwave นะฮะในโทรศัพท์มือถือของวอดอเองนะฮะเราจะเห็นได้เลยนะฮะว่าวอดอเนี่ยมีประวัติการส่งเงินกับ Sendwave มาระยะหนึ่งเลยนะฮะก็ใช้ Sendwave อยู่เป็นประจำนะฮะเราไม่ได้ส่งเยอะนะฮะส่งทีหนึ่งไม่ถึงพันเหรียญเลยด้วยซ้ำนะฮะซึ่งในแอปของวอดอเนี่ยนะฮะก็ผูกทั้ง บัญชีธนาคารในอเมริกาของวอดอเอง แล้วก็ผู้รับที่เมืองไทยเองด้วยนะฮะ โดยเฉพาะวอดอจะชอบส่งเข้าไปที่บัญชีของตัวเองที่เมืองไทยมากกว่านะฮะ ทีนี้ว่าวอดอจะลองส่ง ยี่สิบ เหรียญให้ดูนะฮะ คือตอนนี้อัตราแลกเปลี่ยนคือ หนึ่ง เหรียญได้มา สามสิบสี่ บาทกับ ห้าสิบเอ็ด สตางค์นะฮะ คนที่เมืองไทยก็จะได้รับเงินบาท หกร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะฮะพอเราเซตจำนวนเงินที่จะส่งเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
เรากด continue to send เลยนะฮะ ทางแอปก็จะให้เราดูนะฮะว่าเราส่งถูกต้องไหมนะฮะจำนวน rate ของวันนี้ ยู เอส ดอลลาร์ต่อไทยบาทเท่าไหร่นะฮะ ส่งกี่เหรียญนะฮะ หักที่บัญชีไหนนะฮะเราก็กด
เรา
confirm transfer ได้เลยนะฮะ ซึ่งวอดอใช้ iPhone ใช่ไหมฮะ มันก็จะลิงก์กับ Face ไอ ดี ของเราเลยนะฮะ ซึ่งทางแอปก็จะตัดเงินจากบัตรเดบิตของเราเลยโดยตรงนะฮะ ซึ่งตอนนี้ที่เราเห็นก็คือแอปกำลังทำงานนะฮะทำการส่งเงินนะฮะ ซึ่งตอนนั้นวอดอส่งไปเมื่อตอน สี่โมงเย็นกับ ยี่สิบสอง นาทีนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่ไทยเนี่ยได้รับตอนกี่โมงนะฮะ ข้อดีที่วอดอได้ set up ธนาคารกรุงไทยเอาไว้นะฮะ ก่อนที่จะมาอเมริกานะฮะ มันก็เลยสามารถที่จะใช้งานในอเมริกาได้นะฮะ ซึ่งพอวอดอมาเปิดในหน้าแอปพลิเคชันของกรุงไทยนะฮะ ก็เห็นเงินนะฮะเข้ามาตอน สี่โมงกับ ยี่สิบสาม นาทีนะฮะ ซึ่งเวลาที่ไทยก็คือตีห้ากับ ยี่สิบสาม นาทีนะฮะ ซึ่งเวลาที่ชิคาโกกับที่เมืองไทยเนี่ยมันห่างกัน สิบสาม ชั่วโมงนะฮะ พอมาดูจริงๆแล้วก็ใช้เวลาในการโอนเงินเนี่ยไม่ถึง หนึ่ง นาทีเลยนะทุกคน ส่วนอีเมลของเราก็จะได้รับอีเมลยืนยันว่าเงินกำลังส่งไปนะฮะ อันนั้นก็เป็นอีเมลฉบับแรก ส่วนอีเมลฉบับที่สองก็คือยืนยันว่าเงินเข้าไปในบัญชีธนาคารที่ไทยเรียบร้อยแล้วนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะฮะวอดอก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาช่องทางที่จะส่งเงินกลับเมืองไทยนะฮะวอดอก็ขอแนะนำแอปพลิเคชันน้องใหม่ที่ชื่อว่า Sendwave นี้นะฮะ แล้วถ้าใครมีปัญหาใดๆนะก็สามารถที่จะคอมเมนต์คุยกับวอดอมาได้เลยตลอดเลยนะวอดอจะพยายามตอบคำถามให้เต็มที่เลยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะเป็นกำลังใจให้วอดอในการทำคลิปต่อๆไปด้วยเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้วอดอต้องไปก่อนแล้วทุกคน สวัสดีจ้า บาย